สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้เพื่อนตุ๊ดนะคะ วันนี้อยู่กับนี่เลยนะคะดิฉันนะคะ แล้วก็อยู่กับน้องๆนะคะ
แป๊บนะ
เราได้รายการเราชิววันนี้นะคะแน่นอนผู้ประตูของเรานะคะ Special Season นะคะ Y-Machine อยู่กับนี่เลยกฤษเล่นเจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ประมาณนี้ค่ะ ทุกคนนะคะชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe
จบกันกันเหรอ
เฮ้ยแล้วสมมติเราตัดไปเลยอะวันนี้ทักทายกันก่อนนะคะเอ็นเจกับกฤษเดี๋ยวให้แบบว่าทักทายชาวช่องแล้วก็แนะนำตัวนิดนึงเชิญเลยฮะ
ครับก็สวัสดีครับชื่อกิตจากเทียไฟวันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ NJ ครับ
นี่วันนี้เราอยู่กัน3คนเราจะนั่งเม้ามอยกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็น Special Season ช่วง Y-Machine เราจะพาทุกคนเนี่ยไปย้อนเวลาแบบคุยเรื่องอดีตคุยเรื่องนั้นนี่แต่ก่อนจะไปคุยเรื่องนั้นคุยเรื่องปัจจุบันก่อนตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเห็นบอกว่าทั้งคู่มีไปอัดเพลง
ได้เลยครับ
cover song กันมาเป็นเพลงคู่เหรอเป็นเพลงแบบว่าร้องด้วยกันเหรอ
อ่า เอ้ยแต่อันนี้อัดกับคู่โชค
อ๋อเหรอไม่ได้ เอ็น เจ กิตเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไหวครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
NJ และกิจได้ไหม
เอ็น เจ และกิตไงหมายถึงว่าอัดเพลง เอ็น เจและกิตเอางี้
ใช่ เท่าไหร่
ชอบเพลงป๊อปร็อกชอบเพลงช่องไหน
ผมเหรอผมชอบ ป๊อป R&B แล้วกัน
ป๊อป R&B
แล้วก็มีอาจจะเป็น soul ประมาณนี้
เป็นแบบว่าแบบมี ad-lib มี improvise อะไรอย่างเงี้ยในแนวโชว์สักนิดนึงดิ
ใช่ feel นั้นแล้วก็ Hell
นิดเกินอันนี้นิดเกิน
นี่ก็
เหมือนถอนหายใจ พี่เอ็นเจเหรอพี่เอ็นเจชอบเพลงช่องไหน
ชอบป๊อปครับ
บ้า
ป๊อปไป
บ้าเลยชอบ
ไอ้แล้วป๊อปมันคนชื่อป๊อปก็เขินกันตายดิมาบอกชอบผ่านรายการอย่างเงี้ย
ป๊อปป๊อปกูคือเขินแล้ว
ชอบเพลงป๊อปอันนี้เป็นป๊อปแบบ R&B
feel เดียวกันครับ
เฮ้ย
ใช่ก็เห็นพวกผมไปคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยเพราะฟังแนวเดียวกันครับ
ไทยแทนไทย
ทำไทยหรือเปล่า
ทำไทย
ทำไทยด้วย
อันนี้ได้มีคนหนึ่ง
ผมจะไปทางมียูปันอะไรพวกนี้มากกว่าจะเป็นทางแบบว่า
มียูปัน อย่างปันเนี่ยเพลงโปรดอย่างปัน
ปันผมชอบ Day One ครับ
ยังไงล่ะเดวันร้องไง
มันเริ่มจากการทัก
มันเริ่มจากการทักทายครับ
เดี๋ยวร้อง
จากคนที่ไม่รู้ใจ
เฮ้ยร้อง
สู่การเรียนรู้กัน
มึงไม่ร้องกูร้องแล้วนะ
ร้องเลย
จำได้ไหมในวันที่
ผมต้องไปคีย์ไหนอะ
เอานี่ขี่ปันเลยเมื่อกี้ เอาเร็วๆ
อ๋อ จำได้ไหมวันที่ว่าของเรานั้นหอมหวานประมาณนี้
ขอลองทำไทยสักหนึ่งท่อน สักท่อน
เพราะฉันไม่อยากให้มันเป็นเขาเลยคนที่เธอนั้นเคยบอกรัก
เคยมีแบบว่าตอนไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันเคยมีแบบยืนกรี๊ดอย่างนี้ไหม
เหมือนล่าสุดเนี่ยเป็นจังหวะที่แบบจังหวะที่เหมือนเขาขึ้นเหมือนพี่ทำไทยเนี่ยร้องเพลงไม่ติด
เอ้ย
ของพี่เคียวบอยเหมือนในจังหวะที่แบบเขาเรียกอะไร ข้ามเพลงอ่ะเขาเรียกอะไรมันเชื่อมระหว่างเพลงแล้วขึ้นเพลงไม่ติดนะผมก็โยกในจังหวะนั้นเอาโทรศัพท์ลงพอดีแล้วเหมือน
intro เข้าเพลง
ใช่พี่เขาเดินมาฉันจะมีใครในใจอยู่แล้วเขาร้องมาแล้วก็
เออ
คนแล้วผมก็เจอในเขาก็โบกมือผมก็ กรี๊ดแตกคือแบบโอ้โหทุกอย่างเลยแล้วมีจังหวะที่แบบยื่นไมค์มาผมก็ร้องแบบ
แฟนบอยปะ
จริงเหรอเฮ้ยรอดอ่ะเขายื่นไมค์เธอร้องด้วยเหรอ
โวยวายเลย feel นั้นเลย คือมันแบบ enjoy มาก แล้วแบบมันอยู่ไกลๆอ่ะ
เออเขายื่นไกลอย่างนี้แล้วเธอก็แบบกรี๊ดตะโกนร้อง
ใช่แต่คือรู้แล้วพี่ก็มองผมแน่นอนเพราะจังหวะนั้นมันมีแค่กลุ่มผมที่โดดมากลุ่มอื่นเขาดูนี่
เข้าใจกูเขายืนนิ่งกลุ่มเราคือกรี๊ดเลย
คือยังไงบางจังหวะนั้นต้องเห็นกูละ
เอางี้ในฐานะที่เราเป็นศิลปินด้วยกันคิดว่าในใจพี่ไทม์ไทยคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
มึงใครเนี่ย
อาจจะเป็น feel นั้น
เป็นพี่ว่า
เป็นแบบ
มึงไอ้พวกเด็กเหี้ยใครวะน่ะ
มันเป็นอะไรวะพี่แบบเด็กพวกนี้ก็
นึกออกแล้วส่งไมค์ให้อย่างงี้
ยังดีนะ
ไม่แต่ว่าคือทั้งคู่ชอบไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันอย่างนี้หรอ
ใช่ครับ
ก็มีบ่อยๆ
ทำไมถึงสนิทกันอ่ะมีเด็กตั้ง27คนก่อนหน้านี้
ตรงๆเลยนะถ้าตอนแรกเลยนะเข้ามาแบบแรกๆเลยเวิร์กช็อปแรกๆเลย
ตรงๆเลยอ่ะตรงๆ
ไม่ชอบพี่หน้ามัน
ไม่แปลก
ก็จริง get ปะมันจะมี feel ที่แบบเหมือนเราที่ผมเคยพูดในไลฟ์สดตอนนั้น
กูเลยเข้ากองมาแล้วเอเจนั่งมองกูอย่างเงี้ย พี่สวัสดีครับ
เจอครั้งแรกเจอไอ้เปาแล้วกัน
เออ
อุ้ยเปาตอนแรกคือมันมาดีมากเลยมัน feel คนที่แบบ
แล้วตอนนี้ ดีมากเลย
แล้วเขาแล้วใน
ไม่ ไอ้เปาหัวตอนแรกคือแม่ง feel แบบโอ้แต่งตัวแบบแต่งตัวดีกว่าเพื่อนอ่ะไอ้นี่ใช้ได้
ไอคนนี้มันใช้ได้
ดารา
ผมยังไงก็แบบมีแบบแววดาราสูงศิลปินแต่เนี่ยเดินมาโอ๊ยไม่น่าคบเลย
คือมาแบบด็อกเด็กมาแบบ
ไม่มาวันแรกผมแบบ
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลัง กำลังมปลายกำลังแบบ
กำลังเฮอ
กำลังเฟี้ยวเลยอ่ะ
กำลังเฮอ
ผมเดินมาดีครับดีครับ
แล้วด้วยความสไตล์ NJ
เหมือนที่สวัสดีพี่วันแรกอ่ะ
มันก็ feel นั้นแล้วมันก็เสียงดังอ่ะ
คือผมอะไอ้
feel นั้นเลย
คือผมอะไอ้ขึ้นมาเลยเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วอะคนที่เราเริ่มต้นจากการที่เห็นปุ๊บแล้วไม่ชอบอะคือเหมือนคนเหมือนกัน
เออดีครับดีครับ
จริงเขาบอกว่าสุดท้ายมันสนิทกัน
ใช่เพราะสุดท้ายแล้วมันจะคือเราไม่ชอบตัวเองในที่อยู่กับเขาเข้าใจว่าเราเห็นตัวเองแต่เพียงแค่เราอาจจะแสดงออกช้ากว่าเขา
จริง get feel นั้น
ตอนนี้ก็คือสนิทกันมาก
จริงๆอ่ะผมว่าเราสนิทกันเพราะว่ามันมีประมาณ2 เดือนมั้งที่ มีช่วงหนึ่งแบบว่า ทำงานด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยครับคือเตะบอลก็ทุกวันจันทร์ละเล่นบาสเอ้ย
อืมอืมอืม อืม
เฮ้ยวันอาทิตย์แล้วก็
วันอังคาร
วันจันทร์
วันอังคารวันจันทร์เล่นบาสปกติสมัยก่อนพฤหัสก็มีออกกำลังกายเงี้ยออกกำลังกาย3
อืม
วันแล้วมีช่วงหนึ่งทำงานแบบวันเว้นวันอ่ะ
ที่ เพราะที่สนิทกันบ่อยเพราะช่วงนั้นเหมือนน่าจะเป็นแบบเป็นช่วงที่คนอื่นเขาเรียน
อืม
ใช่ใช่
คนเปิดเทอมคน
ส่วนเราสองคนว่าง
ว่าง
ทำงาน
<laughs> ใช่
เข้าค่าย
ไอ้นี่
เรียกมาทำมา
คนอื่นเรียนมหาลัยไอ้นี่ก็ยังไม่เข้าไอ้นี่ก็ยังไม่เข้าก็เลยว่าอังคารก็เลยเรียก
ทำไมถึงยังไม่เข้ามหาลัยกันทั้งคู่เลย
ผมอะไรผมซิ่วไปปีหนึ่ง
อย่างของกีคือซิ่ว
ใช่ครับ
คือไม่ง่ายว่า drop ไปปีนึงเลย
ใช่เพราะผมเด็ก49ไงก็เลยแบบ
แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นมาเรียน
ใช่ปีนี้
ปีนี้ที่ไหน
ใช่ครับมสว
ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วอันนี้มสวอันเนี้ย
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันครับ
ได้ยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเหมือนกัน
รอบหนึ่ง
เราไอ้ก็คือง่ายๆว่าจริงๆเอ็นเจเขาจบมามัธยมแล้วเหมือนกันแล้วก็
แต่ว่าที่ต่างกันคือพี่กิน drop ส่วนผมมาสอบที่อพาร์ตขึ้นมาปีนึง
เขาเรียกอะไรคณะเดียวกันแต่คนละสาย
อ๋อแต่คนละสาขาโอ้ยโชคดีเนาะเป็น
ใช่ครับผม
ก็ตอนแรกอะแฟนคลับตกใจเลย
บุญ เป็นบุญของสาขาเพราะถ้ามีมึงสองคนเข้าพร้อมกันเนี่ยกูเป็นอาจารย์ที่ปรึกษากูน่าจะเอา แล้วอย่างเอ็นเจเนี่ยจะนิ่งตอนไหนไหม
ไม่ค่อยเห็นเลย
นอน นอน
ตอนนอน
แล้วตอนนี้นอนไม่หลับด้วย
ใช่พี่ดูตา
แสดงว่าไม่นิ่งเลยนะตอนนี้ไม่นิ่งเลยนะเพลงที่คิดว่าเก่าที่สุดที่เราร้องได้คือเพลงอะไร
ไม่นิ่งเลย
อันไหนๆเป็นสายเพลงแล้ววันนี้คุยเรื่องเพลงละ
จะไปกับแสงสีกลางปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรีอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
โอ้โห
นี่มันเออ
เก่าอยู่
Flying to the moon let me play the on the star
โอ้โห ดีนะไม่ร้อง Country Road อ่ะ
โอ้นั่นก็เก่า
อันนั้นก็เก่าแต่ถือว่าเก่าทั้งคู่แต่ว่าเป็นคนฟังเพลงทุกยุคเลย
ใช่ ฟังไปเรื่อยส่วนใหญ่
ใช่ไหม
สมัยก่อนผมฟัง 90 ครับ
ใช่
Big Ass
แล้วเกิดปีอะไรกันอ่ะ
อันนี้06อันนี้07
ก็คือปี 2006 กับ 2007 เหรอ
ก็คือเป็นลูกพี่ได้ตั้งแต่ถ้าพูดกันตามตรงอะ
ฉันเกิด 1995
ช่วงพี่เรียนมหาลัยผมก็ประถมมัน
อ๋อกิจประถมเหรอใช่พี่เรียนม.ต้นกิจเกิด
ใช่
อ่า
พี่เรียนมหาลัยกิจประถม
โอเค อ่าใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้จบอย่างเรียนอะไรกันบ้าง
นานาชาติ Heathfield International School ครับ
Can you speak English?
A little bit
เออ and Thai
ไม่ได้เลย
เอ้ยไม่ต้องไทยอะไรจะ
ก็ผมจริงๆผมเรียนผมไปอยู่เมืองนอกนะ
จริงเหรอ
มาประเทศไทยพูดได้3 คำ
คำว่า
อยากไปโรงเรียนแมงสี่ด้วย
นั่นตีด้วยอ่ะกิจอยู่ที่ไหน
อืม ผมกรุงเทพคริสเตียนครับ
เย้เด็กโกโ
นี่
เขาบอกเด็กกท
สี่
ท
หล่อทุกคน
จตุสี่จตุใช่
เออสี่จตุรเทพแต่ว่าเด็กนานาชาติเขาบอกว่าทุกคนในภาษาอังกฤษคือแน่นคือเป๊ะคือสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ไปอ่ะเราสองคนจะคุยภาษาไทยแต่ เอ็นเจ จะตอบเป็นภาษาอังกฤษ
ได้เลยครับง่ายมาก
อ่ะ
ฮัลโหลแม่ แม่มารับได้เลยนะ คิดถึงอยากกลับบ้าน
<laughs> มีกดเบอร์แล้วด้วย
แล้วตอนอยู่เรียนคุยภาษาอะไร
ไม่คุยครับ
introvert แดกเลยอะไรอย่างงี้
ไม่ไป ไม่ไปเลย
อยู่เรียนไม่คุยกับใครเลยเหรอ
คือแบบเขาพูดอังกฤษกันอะเราพูดไม่ได้
เขานั่งคุยกันเลยพูดฟิตฟอร์ฟัน ไอเจเดินเข้าไป
มีคลิปไอ้นี่คาบดนตรี
หยิบให้หน่อย
เขาให้แบบเป็นคือพอเป็นโรงเรียนอินเตอร์มันเลือก ได้หลายศาสตร์เขาให้เลือกเล่นผมเลือกเล่นกีตาร์
เออ เอ้ย
เขาแบบเอ้ยเล่นกีตาร์สักเพลงหนึ่ง
เออ
ไอ้ข้างๆผมเล่น Stand by Me
นี่เพลงฝรั่งเลย
ผมเล่นใจสั่งมาสอบ
และอาจารย์เป็นฝรั่ง
ใช่
เอาไม่แน่
อาจารย์แม่งนั่งงงอ่ะแต่ว่าไหนๆก็เล่นกีตาร์เพลงนี้แล้วอ่ะล็อกสักท่อนมาเอ็นเจ
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากพอแล้วเดี๋ยวติดก็สิ
เออ อันนี้ได้ข่าวว่า
เฮ้ย ไอพี่เขาตกใจเลย
จริงไหมที่เราสองคนเนี่ย บังคับให้คุณเปาเนี่ยไปเตะบอลด้วยไกลบ้านมากรวมค่าสนามค่ารถไปกลับเนี่ยครั้งหนึ่งอย่างต่ำ700จริงไหม
ก็คือบอกว่ามาคือบางทีคนขาดอยากให้มันมาไงก็มันแบบเตะบอลเพน
ช่วงแรกๆมันขอไปด้วย
เออใช่บอกเอ้ย
ยอมจ่ายเลยอะยอมจ่าย
พี่อยากไปด้วยเฮ้ยพี่บาสผมอยากเล่นด้วยถึงจะเล่นไม่ไหว
เออยอมจ่ายเลย เขาบอกว่าค่ารถเนี่ยขาไป300กว่าบาทขากลับ300กว่าบาทยังไม่รวมค่าสนามค่าน้ำดื่ม
มันจ่ายค่ารถ2 ครั้งเพราะว่าบ้านผมกับบ้านเปาใกล้กัน
อ๋อที่เหลือคือเรารับส่งเหรอ้
แล วบ้านผมอะ แม่จะไปส่งตลอด
อ่า
ผมก็จะนั่งรถไปกับแม่ทุกครั้งที่ไป
อ่า
ปุ๊บไปไอ้ปอก็จะมาบ้านผมประมาณ50-60 บาทอะไรเงี้ยถ้าผมว่ามันไปกลับเต็มที่100อะ
อืม อืม
วันที่มันนั่งไป300มันไปดูหนัง
ไอ้แล้วมาโกหกใส่เรา
ไม่ได้โกหกมันโทรมาว่า
วันนั้น วันนั้นมาสายปะ
ตอนแรกโทรไปบังคับแล้วบอกว่า
เออเออเออ
เฮ้ยมาวะ
ถ้าไม่มาไม่ต้องมาเตะอีกเลยนะ
เออเออ
มันโทรมาตอน 2 ทุ่มกว่าพี่ผมไปพี่ผมไปเดี๋ยวผมตามไปพี่
แต่ผมขอดูหนังก่อนผมขอเคลียร์นี้ก่อน
พี่เพิ่งจบพี่
ผมขอเคลียร์ทางบ้านก่อน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่นี่อย่างนี้เลย
จ้า
ผมขอเคลียร์ทางบ้านก่อนแล้วจริงไหมที่เราเนี่ยจะต้องไปเล่นบาสเขาเรียกเป็นอะไรนะสนามบาสที่แบบ เจอคนเยอะแยะอะไรมากมายแล้วต้องนัดกันไปเป็นแก๊ง Love Sick จริงไหม
ใช่ครับบางทีก็เช็คเรตติ้งบ้าง
มีด้วยเหรอ
ตรงๆบางทีก็มีบ้าง
สนามไหนวะ
แล้วจริงไหมที่หลังๆมาเนี่ยเราเริ่ม up ตัวเองขึ้นจากการที่ไปเตะสนามเล็กๆเรากลายมาเป็นแบบไปต้องไปเล่นกับพวกดารารุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยจริงไหม
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอแก้ข่าว
<laughs> จริงไหม
ขอแก้ข่าวครับ
แก้ข่าว
ผมไม่ได้อัพตัวนะครับแค่ มีพี่ๆในวงการเขาชวนไป
เช่น
พี่เต้าหู
อ่า
ใช่ก็ชวนคนเดียวแล้วผมก็ไปเจอคนอื่น ก็คือของผมอ่ะ
เรื่อง
ไปคอมเมนต์ใน TikTok ก็คือแล้วก็เหมือนแบบเหมือนก็เป็น
เออ
feel แบบเอ้ยชวนหน่อยพี่อะไรอย่างงี้พี่บอกว่าเอ้ยได้เลยอะไรเหมือนแล้วมีวันหนึ่งเหมือนพี่เขาชวนมาผมก็เอ้ยได้ครับผมอยากเตะพอดีอะไรอย่างงี้แต่แค่เตะดึกหน่อย
เออเออ อืม
พวกพี่เขาแบบว่า nice มากก็คือทุกคนเลยเพราะว่าคือพวกผมยืนคุยกันแบบเชี่ยพวกเราแม่งเป็นใครวะเพราะแบบ
เขารู้จักกันหมดอ่ะเออคนในวงการอ่ะ
พี่เข้าใจความทีมรู้จักกันหมดปะ
เป็น feel นั้นแต่
เออ
แล้วพวกผมแบบ
เราไม่ได้สนิทกับเขาขนาดนั้นก็ไปครั้งแรกก็จะตึงๆหน่อยก็
เออ
ใช่เขาบอกเล่นเลยน้องเล่นเลยน้อง
แบบ
ส่งให้เขายิง
รุ่นพี่ในวงการคนนึงแล้วกัน
อืม
เป็นประตูผมแบบ
อืมชุดชื่อมา
บอกไปเลยพี่เจลเลอร์ไง
พี่เจเลอร์
เอาพี่เจเล่นเป็นประตูเออ
ประตูพี่เจเลอร์ประตูเตะบอลกันวันนั้นผมม้วนอยู่หน้าประตูอ่ะจนพี่กิตด่าแล้วผมรอแบบพี่มาพี่มายิงให้ผมหน่อยผมปาดผมแบบล็อกหลบประตูอ่ะแล้วผมปาดให้คนอื่นยิง
เออเออเออแล้วพี่เจเล่ทำไง
บอก ยิงเลยเนาะ ไม่เป็นไร ผมคิดในใจอ่ะเชียร์หน้าพี่เขาอ่ะหน้าพี่เขากับร่างกายพี่เขาแล้วก็เสียงพี่เขาอ่ะมีประโยชน์กับชีวิตกูทั้งชีวิตตอนนี้
<laughs> อ่ะนั่นแหละนะก็คือชีวิตช่วงนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องอดีตกันบ้างดีกว่าเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องมีชีวิตในวัยเรียนชีวิตในอดีต
อ่าเดี๋ยว อ่า
อ่า
อะไรอย่างนี้เมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้วว่าเออจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเรียนที่ไหนอะไรยังไงมาแต่ว่าในคอนเซปต์รายการของเรานะคะในระหว่างที่ดาราของเรากำลังดื่มกาแฟอย่างอร่อย รายการของเราเนี่ยคือรายการชื่อว่า Y-Machine ช่วงเนี้ยเป็น Special Season เราจะพาทุกคนย้อนอดีตก็คือหมายความว่าเดี๋ยวเราจะมีการให้2ใบนะคะก็คือให้น้องๆเลือกว่าถ้าย้อนอดีตได้อยากกลับไปแก้ไขหรือไม่อยากกลับไปแก้ไขสามารถเลือกได้เลยยกเลยค่ะ
อืมก็น่า
เฮ้ย
ไม่แก้ไข
แปลกมาก พวกเธอสองคนเหมือนกันมากอ่ะเพราะอะไรทำไมเอเจถึงไม่แก้ไขอดีต
ผมเลือกไม่แก้ไขเพราะผมรู้สึกว่าอะไรที่เกิดอ่ะมันคือสิ่งที่ควรจะเกิดในอดีตอยู่แล้ว
อืม อืม
ผมว่าเราอย่าไปฝืนชะตาหรืออย่าไปฝืนอดีตเลยผมเชื่อว่าผมในวันนั้นทำดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมจะทำได้ในวันนั้นผมเลยเลือกที่จะไม่แก้
เข้าใจ เฮ้ย อ่ะของกินทำไมไม่แก้ไขอดีต
ไม่นิว เนื่องจากดูหนังเยอะ
เอออ๋อถ้ากลับไปแก้เดี๋ยวอะไรมันจะพัง
จริง อันนี้เอาจริงนะก็แบบแอบกลัว มันก็แบบก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมามันก็มันก็ปกติทุกอย่างแล้วคือก็มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนกับตัวเอง
เออ เออ
สิ่งที่พี่กิจทำมาแต่ละอย่างบอก
ไม่ใช่หมายถึงแบบมันก็แบบเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเราก็ทำผ่านมาปกติแล้ว
เข้าใจหมายความว่ามันผ่านมาแล้วถ้ากลับไปแก้ไขเดี๋ยวอะไรอะไร
ใช่ก็แบบกลัวว่าแบบเหมือนแบบสมมติถ้าจังหวะนั้นเรา
ไม่ทำแบบนั้น
ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยแบบว่าตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว
เออ อ่ะนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็คือไม่แก้ไขอดีตทั้งคู่นะคะ อ่ะมาช่วงหงายการย้อนอดีตก็จบลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงที่3ช่วงสุดท้ายแหละ
เฮ้ย อ้าวโหยังไม่อยากเลิกเลย
ช่วงสุดท้ายแล้วคือเราจะให้ทุกคนอ่ะทั้งสองคนยกหูหาตัวเอง10วินาทีแต่เป็นตัวเองในสมัยเด็กๆสมัยอดีตอยากจะบอกอะไรกับตัวเอง
อืม ได้ ได้
ถ้าพร้อมแล้วนับ5 4 3 2 1จับเวลาค่ะ
ฮัลโหล เก่งมากนะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกทำดีที่สุดมาตลอดแล้วคิดว่ามึงน่าจะภูมิใจที่กูทำได้ตอนนี้ก็พ่อแม่ภูมิใจ
หมดแล้วหยุด
สิบวิเร็ว
เห็นไหมล่ะมันพูดไม่ทันจบ
<laughs> มันพูดเยอะ
คนแล้วฝั่งนู้นอ่ะมึงเป็นใคร
<laughs> เมื่อกี้บอกนะแค่นี้นะแต่พูดต่อ
<laughs> อ่ะพี่กิตมาพร้อมนะ5
นะครับ
4 3 2 1
โทรไปทำเหมือนพิซซ่ามาส่งฮาเลย
สวัสดีครับ กิจจากอนาคตนะครับก็อย่าลืมตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะตอนนี้ยังพูดไม่ค่อยได้แล้วก็ดนตรีสักอย่างลองฝึกดูนะครับเพราะสภาพตอนนี้ก็เล่นไม่ค่อยได้เหมือนกันก็รอดูครับ
หมดเวลา เอ้ยอันนี้เขามีเรื่องให้เตือนเยอะนะซึ่งพอเด็กคนนั้นเล่นกีตาร์ได้
ตอนนี้ก็อาจจะเล่นกีตาร์
รถไฟรางรถไฟตอนนี้เริ่มล้มแล้ว <laughs> เพราะว่า
<laughs> โอ้ เล่นเพี้ยน
ตอนแรกบอกไม่เปลี่ยนอดีตเล่นกีตาร์ได้ปุ๊บปึ้งสายดีดไปโดน
มึงโดนรางรถไฟ
ลูกหินเอ้ย
ผมมันจริงเป็นคนแบบชอบดนตรีอย่างนี้ก็เลยแต่แบบไม่มีความรู้เลยคือเกิดมาโชคดีที่แบบแค่แบบแหกปากบ่อยไม่ได้ร้องเพลงได้อย่างเงี้ย
เข้าใจ แต่จริงๆคืออยากเล่นดนตรีได้บ้างอะไรอย่างนี้นั่นแหละค่ะแต่วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่มาพูดคุยเม้าท์มอยกันนะคะขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยเดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากผลงานนิดนึงตอนนี้ติดตามอะไรได้ยังไงบ้างเชิญเลยค่ะ
ใช่ครับ นะครับก็มีเรื่องติดตามกันเยอะแยะมากมายอาจจะเป็นข่าวสารในอนาคตก็อย่างเช่น
เอาสั่ง
Tia Music อะไรอย่างนี้ครับก็ ตอนนี้ก็อาจจะมี cover song ปล่อยมาเรื่อยๆก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นแบบผลงานจากกระบอกเสียงน้องๆนะครับก็นะครับก็อย่าลืมไปติดตามฟังกันนะครับถ้าวางแผนเรื่องเพลงในอนาคตก็ทุกคนก็รอติดตามกันนะครับอย่าไปเปลี่ยนแปลงอดีตเยอะนะครับเผื่อเพลงอนาคตไม่มี
นั่นแหละฝากด้วย
<laughs> ใช่ครับผม
พี่เจนเจล่ะครับลูก
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าคุณแคร์เราเล่น <laughs> ฝากด้วยครับลูกคุณหนูครับผม cover by NJ Show นะครับทางช่อง Tia Music นะครับผมครับผมไปฟังกันเยอะๆครับผมช่วยกันสนับสนุนมียูกับปันนะครับ ผมรักพี่นะครับสองคน
ได้อะไรไหมจากการฝากผลงานครั้งนี้เพราะฉะนั้นไปดูกันเยอะๆนะคะกับเพลงของน้องๆนั่นเองที่ลงไปแล้วใน
ไปฟังเยอะ
Tia Music นะคะ
ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรายการผู้เพื่อนตุ๊ดนะครับ Special Season Y Machine นะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับก็ล่าสุดน่าจะมีพวกเพื่อนๆเราเพิ่ง on ไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆเรามา on อีกหลายๆเพลง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นฝากด้วย
เฮ้ย นี่ดูมีสา
นี่
นี่
เชี่ยโคตรหล่อ
นั่นแหละจบขอบคุณน้องๆมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วเจอกันเจอกันเจอกัน